ครับ
รอยยิ้มและเสียงปรบมือคือกำลังใจนะครับให้ช่างเล็กหน่อยครับ
พี่ธเนศ ได้ฟัง
วันนี้ปะทะกับสัญญาพรนารายณ์
ฟังสีฟังเพลง กล่อมบรรเลงเสียงเพลงนกทุ่งนา แต่ง ด้วยน้ำตา ฝากลมมา
หนึ่งสอง จ้า
จากนาป่าดอน
เพลงนี้มอบไป ให้เห็นใจคนเฝ้า คอย นั่งฟัง ใจลอย หลงคอยน้อยใจ
น้ำประปา ไอดินสิ้นยา เลยไม่ต้องการ ป่าคอนกรีตวกวน
สุดยอด
หน้ามนลงทางคืนมา เสียงแมลงนกทุ่งไม่หวาน นงปราณจึงลืมมันนา
เอ้ยช่วยดู
ก็ร้องเพลงกับพี่สัญญาพรนารายณ์
เป่าใจคนหลงไป กลับมา อย่าลืมสัญญา
ขอบคุณมากครับขอบคุณท่านอาจารย์
สัญ ไม่ลืม สุดยอดนะครับบทเพลงดังของพี่สภา
ขอบคุณพี่สัญญาพรนารายณ์ด้วย
ครับขอบคุณมากครับ
น้ำประปา ไอดินสิ้นยา เลยไม่ต้องการ ป่าคอนกรีตวกวน หน้ามนลง ทางคืนมา เสียงเพลงทุ่งไม่ว่า นงปราณ จึงลืมบ้านนา
เองเอ๋ยช่วยดล เป่าในคงไม่กลับมา อย่าลืมสัญญา สัญญาว่ารักไม่ ลืม
รักไม่ลืม รักไม่ลืม
รอยยิ้มและเสียงปรบมือครับ
ไม่ลืม รักไม่ลื
ยอด
มขอบคุณ
สุดยอดมากเลยนะครับโอ้โหดีมากเลยนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ